2 วันที่ผ่านมา เสาเข็มหลวงตา ขึ้นไม่มากเท่าไหร่นะ คิดว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ คนคงไม่ไปธนาคารหยุดใช่ไหมมีแต่พวก ห้างสรรพสินค้าแต่ธนาคารเปิด เสาเข็มของหลวงตาขึ้นนิดหน่อย แต่ถึงยังไงก็ถึง23 ล้านแล้วนะ 23,368,351 บาท 16 สตางค์ ยังขาดอยู่ ยังขาด32 ล้าน เต็มตามจำนวน 8,757,329 บาท ยังอยู่8 ล้านกว่าบาท ก็ <coughs> อุ่นใจได้ เพราะยังอีกนาน อันนี้ก็อีก เพียงต้นเดือนเท่านั้นเองก็ได้ถึงขนาดนี้แล้วก็ คิดว่า คงจะไหลไปเรื่อยๆคงจะสำเร็จ บุญบารมีขององค์หลวงตา หลวงตามีแต่ความ เมตตาคุ้มครองโลก บุญบารมีของหลวงตาใครๆก็อยากจะทำบุญกับหลวงตา แต่พอมีปัจจัยขึ้นมาแล้วกันนะ ทำเท่าไรก็ไม่จุใจ ทำกับหลวงตาเนี่ย วันนี้เป็นวันที่6 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2560 วันนี้หนาวนะ หนาวกว่าทุกวันที่ผ่านๆมา สมชายมันร้อง อยู่ยอดไม้ แต่เช้าๆนะ โอ้ยหนาวหนาว สมชายร้องประกาศหนาวหนาว งานในวัดของเราก็ พกครูบาทั้งหลาย ที่ อุทกภัยที่ น้ำท่วมก็รู้สึกว่า เบาบางขึ้นมาแล้วล่ะแต่ก็ยังไม่ เรียบร้อยที่ว่าสิ้นเดือนน่าจะจบทุกอย่าง หลวงพ่อไปดูแล้วงานก็รู้สึกไปได้ดี ครูบาทั้งหลาย แล้วก็พร้อมกับชาวบ้าน ช่วยๆกัน การทำงานก็เป็นไปใน แนวทางที่ดีเพราะว่าท่านหน่อยเป็นคนวางแผนงาน ถ้ามีหัวหน้างานที่ดีมันเป็นอย่างนั้นนะลูกหลาน ถ้าว่าทำงานสิ่งไหนก็ตามถ้าได้หัวหน้างานที่ดี เป็นผู้นำที่ดีแล้วก็ งาน จะไปได้ดี เรียบร้อยราบรื่น ไม่ว่าเรื่องไหนละหัวหน้าเนี่ยสำคัญ เหมือนกับหัวจักรรถไฟนะ ถ้ารถไฟมันวิ่งไปตามถนนอยู่ วิ่งไปตามรางของมันอยู่ ขบวนก็ต้องวิ่งตาม หลังของมัน ถ้าหากว่า หัวของมัน ลงข้างถนนเท่านั้นนะ ไม่ไปตามรางเท่านั้นนะ ขบวนมันก็ต้องวิ่งตามอีกเหมือนกัน ผลที่สุดก็เสียหาย เพราะอะไรเพราะ หัวขบวน ไม่ <coughs> ดี เสียหลัก ไม่ไปตาม กฎเกณฑ์ นี้ก็เหมือนกันนะ ไม่ว่าระดับไหนไม่ว่าผู้นำของโลก ถ้าว่าผู้นำของโลกเป็นผู้ใหญ่ ไม่อยู่ในร่องในรอย ไม่อยู่ในกฎเกณฑ์ โลกในยุคนั้นก็สารวนวุ่นวาย กระสับกระส่าย หาความสงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้เพราะอะไรเพราะ ผู้นำ ไม่ไปในตามทำนองคลองธรรม ประเทศชาติก็เหมือนกัน หัวหน้างานทุกแผนกเหมือนกัน หัวหน้าวัดก็เหมือนกัน หัวหน้าการงานก็เหมือนกันเพราะนั้นเขาจึงเลือกสรรคัดสรรหาหัวหน้า บางทีก็ เลือกหัวหน้าผิดเหมือนกันนะ บางที เลือกหัวหน้าที่ว่าจะเป็นคนมีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดี พอได้เป็นหัวหน้าขึ้นมาก็ลืมตัว พอมันมองเห็นไกลเลย พอเขายกให้เป็นหัวหน้าแล้วมันมองเห็นไกลมองเห็นผลประโยชน์ อันนั้นก็น่าจะได้อันนี้ก็น่าจะได้ ก็เลยมองคว้ามา เป็นของตัวทั้งหมด เดือดร้อนเลยทีนี้ แต่ตามไม่จริงหัวหน้าต้องเป็นผู้เสียสละ เป็นผู้เสียสละ ที่เป็นผู้เป็นหัวหน้าได้ เป็นผู้บุกป่าพาดง ถ้าหากว่าเดินเข้าป่ากัน พร้อมที่จะให้ ต่อตัวต่อตัวเต็นต่อย พอตัวต่อแตนต่อแล้วก็บอกหมู่พวกเพื่อนเอ้ยตัวต่อแตนลบ ก็หาวิธีการแก้ไข ไปบางทีอาจจะเจองูเห่างูจงอาง ก็ได้ บางทีก็เสี่ยงเป็นหัวหน้า เหยียบขี้หมาก็เหยียบก่อนเพื่อนเหยียบหนามก็เหยียบก่อนเพื่อน เพราะเป็นหัวหน้า ต้องเสียสละ นี่แหละหัวหน้าที่ดีต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าหัวหน้าไม่ดี พอเดินไปหน่อยหนึ่งกันนะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกัน มีแต่ทิ้งให้ลูกน้องทั้งหมด ตัวเองลอยลำ ลอยลำไม่รับผิดชอบ ว่าความผิดอย่างงู้นไม่ใช่ของผมเป็นลูกน้องเขาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนั้นแปลว่าหัวหน้าไม่ดี หัวหน้าไม่รับผิดชอบ หัวหน้าไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่เป็นผู้นำที่ดี ถ้าว่าหัวหน้า การงานก็ดีหัวหน้าแผนกก็ดีหัวหน้าที่เขาแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าจะทำอะไร ต้องคิดให้รอบคอบ จะพูดอะไรออกไปก็ต้องรอบคอบอีก พูดแบบลอยๆพูดแบบไม่หากฎเกณฑ์ไม่ได้ ก็น่าขาดความน่าเชื่อถืออีก การกระทำออกไปกระทำแบบ ไม่มีเหตุมีผลเห็นแก่พรรคเห็นแก่พวก เห็นแก่กลุ่มของตนเอง การพูดก็เช่นเดียวกัน แปลว่าขาดความน่าเชื่อถืออีก เพราะหัวหน้าไม่เป็นกลางหัวหน้าไม่เป็นธรรม นี่นะหัวหน้าเนี่ย ผู้ที่ คัดสรรหาหัวหน้าเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ คำว่าหัวหน้าหัวหน้าคำนี้มันตั้งชื่อได้อยู่ ขึ้นมาก็จัดว่าเป็นหัวหน้า แต่เป็นหัวหน้าที่ดีเนี่ยต้องเป็นลักษณะ เป็นผู้นำ เป็นผู้กล้าได้กล้าเสียเป็นผู้เสียสละ ถ้าได้มาน้อย เอาแบ่งให้หมู่ไป ให้กินไป ตัวเองต้องยอมอด เพราะมันเป็นความผิดพลาดของตนเอง เรา เดิน เกมผิด เราต้องยอมเสียสละ ให้กับลูกน้องบริวาร นี่แหละ หัวหน้าเนี่ย ผู้ที่จะเป็นหัวหน้าได้ ต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นนะผู้นำ เพราะนั้นการ จัดการจัดงานเรื่องอะไรก็ตามถ้าหาว่า หัวหน้าจับคน จัดคนมาถูกกับงาน วางแผนงานที่ดี ถึงกับงานนั้นจะยุ่งยากขนาดไหนก็ตาม นานงานนั้นสำเร็จเกินครึ่งแล้ว พอจัดคนเข้าไปในประจำงาน ประจำที่ ดำเนินการดำเนินงานถูกต้อง เมื่อจากนั้นพวกนี้ทำงานเท่านั้นนะงานทุกอย่างก็ไปไหลไปตาม เป้าหมาย ไปตามเป้าหมายตามจุดประสงค์ ที่พวกเราจะให้มันไป นี่แหละจุดนี้แหละสำคัญมาก ถ้าหากว่า ทางตั้งใครก็ตาม เหลาะแหละ ไม่เอาจริงจังไม่จริงจัง พอมันพอเป็น พอจะมีเรื่องมี ลาภมียศขึ้นมา กระดี้กระด้าเข้ามา พอมันหนักหนักเข้ามาต่างคนต่างสลัดทิ้ง เหมือนกับ วัวล้อวัวเกวียน เวลาไปดีๆก็ไม่เป็นไร แต่พอไปเจอของหนักเข้าไปเป็นที่เนินอะไรเข้าไปสลัดแอกทิ้ง อันนั้นแปลว่า วัวล้อวัวเกวียนคู่นั้นใช้ไม่ได้ ไม่รู้จักหนักเอาเบาสู้ ในเมื่อมันหนักมันก็ต้องมีการอยู่ในโลกเนี่ย ในเมื่อมันเบามันก็มี มันเบาเพราะอะไร มันหนักเพราะอะไร ถ้ามันหนัก เราก็ต้องคิดว่าจะช่วยยังไงจะทำยังไงจะจัดการยังไงในเรื่องนี้ที่มันหนัก จะหาวิธีกรรมจะหาใครมาช่วย คิด หาพรรคหาพวกหาหมู่หาเพื่อนหาผู้มีสติปัญญาที่เหนือกว่า เข้ามาช่วย ในเรื่องนี้เพราะมันหนัก ในเมื่อมันเบาแล้วก็เอา เดินไปขอบใจขอบคุณทุกคน นี่แหละวิธีการทำงานมันต้องมีหนักมีเบาไม่ใช่ว่าจะเบาตลอดไม่ใช่ ไม่ใช่จะหนักไปตลอดก็ไม่ใช่ แต่ถึงยังไงก็ตาม ถึงจะหนักหรือเบา เราก็เป็นหน้าที่ <coughs> จะต้องทำ เว้นเสียแต่ว่า มองแล้วเกินความจำเป็นไม่ใช่หน้าที่ของเราเราจะไปแบกไป <coughs> มันก็เท่านั้น เกี่ยวหญ้ามุงเมือง ทำไปก็เท่านั้น ใช่มันเกิดประโยชน์จริงอยู่ เกิดประโยชน์จริงอยู่แต่ว่าเกี่ยวหญ้ามุงเมือง เมืองมันกว้างขวาง เราจะไปเกี่ยวหญ้านะ มุงทั้งหมดจะไหวหรือ อันนี้เราก็ต้องได้คิดอีกเหมือนกัน อันนี้ คำพูดของคุณแม่ชีแก้วนะ ท่านบอกทำอะไรต้องคิดนะ เกี่ยวหญ้ามุงเมือง คนคนเดียวจะเกี่ยวหญ้าให้มันคุ้มครองทั้งหมดเป็นไปได้ยังไง อันนี้ก็ต้องได้คิด แต่ว่า ไม่มีความ อุตสาหะวิริยะไม่มีการเฉลือเผื่อแผ่เฉลย ขนาดกระต๊อบตัวเองก็ยังไม่มุง จะให้มุงให้คนอื่นได้พึ่งพาอาศัยบ้าง ก็ไม่ทำ ทั้งที่พอมีกำลังที่จะทำได้อยู่ อันนั้นก็ว่าเห็นแก่ตัวเองเหมือนกันนะ ไม่กว้างขวาง อยู่กับชุมชนสังคม ลำบาก ถ้าต่างคนต่างคิดอย่างนั้นแปลว่า ต่างคนก็ต่างคิดเห็นแก่ตัวลำบาก เพราะนั้น การเป็นอยู่ของมวลมนุษยชาติมันต้อง รอบคอบรอบด้านหลายๆอย่าง สรุปแล้วก็คือนั่นนะ หนีไม่พ้นจากหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าการสถานที่บุคคล อัตถัญญุตาอัตตัญญุตา ปริสัญญุตา ปุคระปโรปรัญญุตา สรุปแล้วก็คือนี่แหละ ถ้าเราใช้ปัญญา คลี่คลายแล้วก็เดินตามแนวแถวที่ พระพุทธเจ้าที่ท่านวางเอาไว้นะ มีประโยชน์ ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะ ให้รู้จักประมาณตนให้รู้จักประมาณชุมชนให้รู้จัก บุคคลให้รู้จักการสถานที่กาลเทศะ ล้วนแล้วแต่ ใช้ปัญญาทั้งหมด ในจุดนี้นะ แต่ถึงอย่างไงก็ตามอย่างที่หลวงพ่อไปพูดเมื่อวาน ไปงานศพของคุณยาย ที่น้ำโสมอายุ80กว่าปี ให้พวกเราจะตั้งอยู่ในความประมาทนะ ถึงยังไงให้สั่งสมบุญกุศลเข้า จิตใจเอาไว้ในสิ่งไหนที่มันไม่ดี อย่าคิดอย่าทำอย่าพูดในเรื่องนั้นในเรื่องสิ่งเหล่านั้น พยายาม ถึงจะเป็นการเคยชินมาแต่ก่อนเก่าก็จริงอยู่ แต่ก็พยายามอย่าให้มัน เกินไป ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ต้องพยายามดูแล ดูกายวาจาใจของตนเอง ประกอบคุณงามความดี ไม่ถึง100 ปีละต่างคนต่างจากกันไป เดี๋ยวนี้อายุเราเท่าไหร่แล้วให้ถามตนเอง ให้ถามตนเองอายุเราเท่าไหร่ปีนี้ เราจะอยู่ไปอีกกี่ปี ไม่ใช่ว่าเราจะอายุยืนทั้งหมดจึงจะไปไม่ใช่นะ หายใจไม่เข้าก็ใช่หายใจไม่ออกก็ใช่ นี่แหละ เมื่อมันถึงจุดนั้น เรามีกระเป๋าของเรา ได้เตรียมพร้อมหรือยัง ที่เราจะเดินทางต่อไปภายภาคหน้า บุญกุศลของเราได้พร้อมหรือยัง ได้เราคุณงามความดีของเราเพียงพอหรือยัง เป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องคิด การวางแผนชีวิตของตนเองไม่ใช่จะวางแผนแต่ การงานหัวหน้าการงานเท่านั้นเองนะไม่ใช่วางแผนทางโลกนะ วางแผนอนาคตของตนเอง เพื่อจะไปสู่ มรรคสู่ผลปรโลกภายภาคหน้า อันนั้นเราก็ต้องวางแผน ชีวิตของตนเองเหมือนกันเพราะหลักของพุทธศาสนาแล้วท่านบอกว่าตายแล้วไม่สูญนะตายแล้วเกิดนะ ถ้าว่า เราตั้งหลักตั้งลำไม่ดี ตั้ง จุดหมายปลายทางไม่ดี เราอาจจะตกต่ำก็ได้ มันอาจจะเคว้งคว้างไปใช่ไหม เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาเราไม่ได้ ภาวนาเราไม่ได้ ตั้งจิตตั้งใจให้ดี เพราะนั้นเรื่อง ตั้งจิตตั้งใจเนี่ยไม่มีทางอื่น ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคือสมาธิเท่านั้น ผู้ที่จิตใจเป็นสมาธิจิตใจที่มั่นคงนั่นแหละ ก่อนที่มรณะภัย ความตายเข้ามาถึง ตั้งแต่ความแก่เนี่ยนะความแก่มาน่ะก็คิดไว้แล้ว เราจะทำยังไง ในเมื่อถึงคราวนั้น พอเราแก่แล้วนะนี่นะ ต่อมาเมื่อเราเจ็บ ไข้ได้ป่วยเราจะทำยังไง เราจะวางใจยังไง จะรักษายังไงในเมื่อรักษาไม่หายแล้วจะทำยังไง เมื่อถึงคราวนั้นเราจะตายไง เมื่อเราจะตายเราจะทำยังไงเราจะคิดยังไง เราจะปรับปรุงกายใจของเราอย่างไร ใน โค้งสุดท้ายจุดนั้น เราก็ต้องได้คิดไว้อีกเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเราจะคิดแต่วางแผนเรื่องการงาน ภายนอกอยู่ในโลก สร้างอย่างนั้นทำอย่างนี้หาเงินอย่างนั้น ติดต่อคนนั้นคนนี้ อันนั้นก็แปลว่าทางโลกนะ แต่ส่วนธรรมภายในใจ ของเราทุกคนเนี่ยต้องได้คิดอีกเหมือนกันนะ ต้องคิดให้รอบคอบ ถ้าว่าเรา ไม่รอบคอบเสียท่าเสียทีนะ อย่างที่หลวงพ่อได้ยก พญาธรรมโศกหรือว่าภิกษุที่ ห่วงผ้าจีวร พอตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเลน มีหลายเรื่อง ถ้าว่าพระพุทธองค์จะมาพูดแต่เรื่องนี้ ในพระไตรปิฎกก็คงจะมีแต่เรื่องนี้ทั้งหมด มันมีเรื่องมากต่อมาก เรื่องจิตวิญญาณของมวลมนุษยชาติ ของสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนะเพราะนั้นเราก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันอันนั้นคือตัวอย่างนะตัวอย่างของพวกเรา ถ้าเป็นอย่างนั้นแต่คิดอย่างนั้นต้องไปอย่างนั้นนะ ไม่เป็นอย่างอื่นเพราะนั้น ที่เราจะคิดยังไง ก่อนที่เราจะไป สู่สุคติภูมิ เราจะไปสู่ความสุข ในภูมิภพภูมิ ที่ดีขึ้น เราคิดควรคิดอย่างไร อันนี้แหละเรื่องสมาธิเท่านั้นแหละจึงจะควบคุมได้ ถ้าจิตใจไม่มีสมาธิจิตใจ เลือนลาง ยิ่งมีความมีเวทนาบ้าง ว้าเหวอ้างว้างที่จะหนีจากโลกบ้าง ห่วงหาอะไรไม่อยากจะตายบ้าง คิดลูกถึงคิดถึงลูกถึงหลานวงศาคณาญาติบ้าง ผลในสุดเท่านั้นแหละ พอไปแล้วก็มาเกิดเป็นตุ๊กแกบอกเป็นหนูบอกเป็นแมลงสาบในบ้านนะสิ เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ เพราะนั้น เรื่องจิตภาวนาเนี่ย ตั้งหลักตั้งลำ ตั้งจิตตั้งใจ ประกอบคุณงามความดีเนี่ยมันต้องจิตใจมันต้องนิ่ง พอนิ่งเราจะไปยังไง รู้จักผิดรู้จักถูกรู้จักสิ่งควรไม่ควรแต่คราวนั้นแหละเป็นคราวที่บุญกุศลจะเข้าไป เป็นเพื่อนสองนะท่านถ้าเราสร้างบุญสร้างกุศล ถ้าเราทำบาปอกุศล บาปอกุศล ก็จะเข้าไปเป็นเพื่อนสองเราแหละท่าน เป็นผู้นำเป็นผู้พาไปแหละท่าน บาปอกุศลพาไปไปทางต่ำนะลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมนะ แต่บุญกุศลพาไปเนี่ย ไปสู่ความสุขความเจริญอย่างน้อยก็มาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เลือกเกิดได้อีกต่างหากเพราะเราเป็นผู้มีบุญนะ <coughs> ถ้าไม่มีบุญเลือกเกิดไม่ได้นะเหมือนกับเรา ไปซื้อของในห้างสรรพสินค้านะคนมีเงินไปเลือกซื้อของได้นะ แต่คนไม่มีเงินเดี๋ยวไปเลือกซื้อของได้ยังไงเพราะเงินตัวเองไม่มีนะ นี่ก็เหมือนกันนั่นแหละถ้าคนมีเงินคนมีบุญ ไปเลือกเกิดสถานที่ใดก็เกิดได้ทั้งหมดเกิดกับเศรษฐีตระกูลไหนตระกูลไหนเราจะเกิดอย่างไร ในภพหน้าชาติหน้านี่ เราเลือกเกิดได้นะคนมีบุญ แต่คนไม่มีบุญ เลือกไม่ได้นะตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะตอนนี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพะสันตาปาวานสิโต สัพพะเวรมติกันโต นิพ พุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขีทีขายุโก ภาวะอภิวันทนาสี ลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏกาธนาวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏ กาภลวัฏ กา วันนาวัฏ กาสุขาวัฏ กาโห ตุสัพพทาทุกขาโร คาพยา เวลาโส กาสาตุจุปัฏฐาวา อเน กาอันตรายาปิวินัสสันตุจเต สสาสยสิทธิทานังลาภังโส ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวัน โน จะโพ คังวุฒิยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเต ภ ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ
พเทวตา สัพพพุทธา
นุภาเวนัสทธาโส ทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ
พเท
วตา สัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโส ทิภาวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
รักขันตุสัพพเท
วตา
สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต